วิธีดูชื่อและเบอร์โทรที่ลบไปแล้ว อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook ปึ๊บ แตะที่รูปโปรไฟล์หรือเมนูสามขีดมุมบนขวามือปึ๊บ แตะรูปฟันเฟืองปึ๊บ แตะดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีปึ๊บ ปัดขึ้นเล็กน้อย แตะข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณปึ๊บ แตะอัปโหลดรายชื่อติดต่อปึ๊บ แตะชื่อบัญชีที่ข้างล่างเป็น Messenger แตะเข้าไปปึ๊บ แตะจัดการรายชื่อผู้ติดต่อปึ๊บ ปัดขึ้นก็จะมีรายชื่อนะครับที่อยู่ซ้ายมือรวมไปถึงเบอร์โทรที่อยู่ขวามือนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ลบไปแล้วนั่นเองนะครับ เยอะแยะมากมายทีเดียว ในส่วนของเบอร์โทรสังเกตว่าจะมีเฉพาะสองตัวหลังเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเพื่อนผมสักคนแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเพื่อนผมที่ชื่ออ้วนตรงเนี้ยนะครับ สังเกตว่าเบอร์โทรจะมีแค่สองตัวนะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะเห็นเบอร์โทรแบบเต็มๆนะครับ ก็แตะไปที่ชื่อเพื่อนเราเลยที่ชื่ออ้วนแตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับ และนี่ก็เป็นเบอร์โทรของเพื่อนผมที่ชื่ออ้วนนะครับ แบบเต็มๆนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นเบอร์โทรเพื่อนแบบเต็มๆแบบนี้ ก็สามารถใช้วิธีนี้ทำได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีดูชื่อและเบอร์โทรที่เราลบไปแล้วนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ